ตรวจดวงชะตาวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เรื่องเด่นของท่านคืออะไรไปรับฟังกันเลยค่ะ งานรุ่งโรจน์ถึงขีดสุด ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์จะมีกลุ่มดาวพระเคราะห์สามดวงโคจรยกย้ายในเวลาใกล้ๆกันนะคะ ดาวศุกร์จะโคจรมาเล็งลัคนา ได้เทวีโชคแต่เป็นพินทุบาทร่วมกันกับดาวอังคารดาวการงาน และดาวอาทิตย์พุธจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะไปสัมพันธ์กับเจ้าเรือนปัตตนิ มองว่าในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเป็นช่วงที่โดดเด่นในเรื่องของงานมากๆนะคะ เพราะดาวการงานโคจรเป็นมหาอุดแล้วยังโคจรร่วมกันกับดาวคู่มิตร คืออะไรก็ดีไม่เท่ากับมิตรเข้ามาหาในสิ่งที่เรากำลังจะทำนั่นเอง คุณก็จะมีโอกาสนะได้จับงานใหญ่หรือว่างานมันมีความคล่องตัว ปัญหาอุปสรรคต่างๆดูเหมือนจะลดน้อยลง มีโอกาส มีผู้ใหญ่มาเห็นความสามารถศักยภาพ บางคนอาจจะได้ร่วมทุน หรือได้ทำงานอะไรบางอย่างร่วมกันกับครอบครัว คือคำว่าพันธุอะค่ะ ดาวศุกร์เนี่ยโคจรมาเล็งลัคนาของคุณ แต่ว่าเป็นพินทุบาทด้วยนะคะ คือถ้าเกิดว่าคุณทำงานกับครอบครัวโดดเด่น หรือทำงานที่เกี่ยวกับพันธุ เช่นอสังหาริมทรัพย์ โรงแรม ที่ดิน รถยนต์ ทำงานที่บ้านนะคะ ทำงานที่มันมีพันธุเหมือนแบบเป็นกล่องอะ พวกอาจจะเป็นคอนเทนเนอร์ หรือการไปออกบูธอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณทำงานเรื่องของออนไลน์ก็โดดเด่นนะ พวกร้านค้าออนไลน์อะค่ะ เพราะว่าดาวเกตที่แปลว่าเทคโนโลยี หรือว่าเรื่องของออนไลน์ยังโคจรอยู่ในช่องการงานอยู่อะค่ะ แต่หากคุณทำงานกับครอบครัวหรือมีคู่ค้าอาจจะต้องระวังนิดนึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ที่อยู่ในช่องของคู่ค้าคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ยเป็นพินทุบาทนะคะ ถึงแม้ว่าจะดีกับเราแต่ก็มีจุดรอยรั่วรอยร้าวอะค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนของคำว่าปัตตนิเนี่ยก็โคจรร่วมกันกับดาวการเงิน เหมือนเอ่อคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองอะเขาจะมีอำนาจนะ มีศักยภาพในการแบบ เอ่อกุมเงินเรา กุมเรื่องเอ่อสื่อโซเชียล หรือเขาจะมี connection อะไรบางอย่างมากมากกันกว่าเราอะค่ะ ซึ่งถ้าหากเราตกลงหรือ control ในเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือการแบ่งงานกันทำไม่ดีอะค่ะ มันก็อาจจะเป็นรอยรั่วหรือรอยร้าวได้นะ เพราะเอาเขาเนี่ยเป็นดาวศุกร์ ศุกร์คือเรื่องของการใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย บางทีการทำงานร่วมกันกับครอบครัวหรือว่าคู่ครองเนี่ย พอเขากุมเงินกุมอำนาจเด็ดขาดเนี่ย เขาอาจจะใช้จ่ายอะไรก็ได้นะคะ ตามแต่ที่เขาเห็นว่าสมควร อ่ะ ก็จะต้องตกลงให้ดีนะ บางทีเรามีคู่ค้านะในการทำงานของเราในช่วงนี้ เพราะงานเรามันเหมือนมันจะเข้ามามากๆอะค่ะ ก็ต้องตกลงคุยกันว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของใครมีอะไรบ้าง เราจะแบ่งผลประโยชน์อะไรอย่างไร และมองว่าในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ จากที่ดาวพระศุกร์เนี่ยเคยอยู่ในช่องอริ ก็โคจรมาเล็งลัคนา ก็จะเป็นช่วงที่บางทีงานเข้ามามากค่ะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เราอะสามารถทำอะไรได้ตามใจเราบ้างละ อยากจะไปกินหรูอยู่ดีท่องเที่ยวพาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะ เพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะ เป็นเรื่องของการเงินโคจรเข้าสู่ภพมรณะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามเรื่องเด่นในสัปดาห์ต่อไปในคลิปหน้า หรือฟังคลิปทำนายรายเดือนที่ท้ายคลิปนี้ค่ะ